ตอนพิเศษจากไลฟ์ของ @ayaleveruch
โอ้โห เนเกโต
Nice.
อย่าเปิดเลยนะ <laughs> ไม่มีนะ
はもう死んでいる。何？
เปิดจริงด้วย หน้ากอง หน้ากองหนู คุณ Super Chat 40 บาทหลายแรงมากจริง
Eternity later.
ไม่มีให้หนูดอแล้ว ไม่เล่นด้วยแล้ว ไม่เล่นด้วยอีกแล้ว อ้าวก็จะไม่พูดกับโรเบิร์ตอีก12 ชั่วโมงตามแดงไป